ดีครับก่อนดีครับก่อน
โอเคนะโอเค
หัน หัน
นอนนอนบนเตียงเลยดิทีนี้
มาข้างล่าง อืมตุ่ม อืมตุ่ม หลับเลยทีนี้ กับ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  ตาตุ๊บตุ๊บซะวันเจ้าจะโอนตาตุ๊บพอดีเลย
จริงเหรอ
น้องจะหลับน้องจะนอน แน่
อยากเล่นกับเก็บภูมิอ่ะ
น้องจะนอนเอาไว้ข้างนอกหรือไปทำไว้ในห้อง ห้องมะนาวปิดตู้ให้ประวอนเลย เอากอมน้องนอนแกมกอมน้องนอน
เย้โอ้
กอมน้องนอน
แต่
หัน
ขอสี
เดี๋ยวเรามาฝั่งให้เขา
ชมพูแดง โอ้คุณพ่อ
พอใหญ่แป๊บไปทางพุท ทาง